รีวิวคลิปใหม่ครับจากแยกโค้งตานกครับ ที่วิ่งมาจากพิษณุโลกมาถึงโค้งตานก แยกก้าวสุโขทัยเราตรงไปนู่นครับ ไปตากก็ได้ไปเชียงใหม่ก็ได้ครับ ตรงไปทางตากนะคิดว่าไปทางตากแล้วกัน หนึ่งสองห้าหมายเลขตะดนครับ สี่เลนสี่เลน เดี๋ยวเราจะกลับทางไหนดีไอ้ดี กลับทางกำแพงเพชรดีไหม ไปกลับไอ้นุ้ยนะพี่
ทวงทวงเตียง
เพราะว่ามันพอเราพิมพ์มันบอกว่าไปกำแพงเพชรมันชี้ไปทางนั้นใกล้กว่า เมื่อคืนก็ชี้ไปทางกำแพงเพชรแต่ว่าเราจะมาหานี่ เราก็หาแล้วสองเจ้าเนี่ย ก็ถือว่าถึงกี่โมง ตอนนี้ ว่า น่าจะสามโมงเสร็จ ต้องตั้งพิกัดดูว่ากี่กี่ชั่วโมงถึง
ถ้ามาดูบ้านน่าจะไม่สวย อะไรนะ
ที่สุด ยากอยู่ฝีมือยังสู้เขาไม่ได้ ความละเอียดนะสำคัญเลย ความละเอียดของการเข้าใหม่
บ้านยังผุผุโป่งโป่งอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย
ถ้าเราทำนะยาวแบบนี้ไม่ได้นะจะขายราคาหลักล้านไม่ได้ คือมันเสียที่เสาของมันเสียที่เสาเสาใหญ่ก็จริงเสาลายปล่อย ฝาเฟียม ยังดีกว่า เฟียมฝามันใช้ได้ หนึ่งสองห้า หมายเลขถนนนะครับ วิ่งมาจากแยกโค้งตานก ถนนวิ่งมาจากพิษณุโลก ผ่านทางแยกโค้งตานกทางเข้าสุโขทัยไปตากเก้าสิบแล้วตอนนี้ครับแพร่นี่ร้อยหกสิบสาม ส่วน เชียงใหม่นี่สามร้อยกว่าครับ นี่แยกซ้ายฮะไปบ้านสวน เลี้ยวขวาไปคลองด่าน บ้านคลองด่านตรงไปจังหวัดตาก ตรงนี้มันเป็นสี่แยกนะสี่แยกครับถนนหนึ่งสองห้าแหละ แยกนี้ชื่อว่าแยกเดี๋ยวบอกนะ เดี๋ยวบอกว่าแยกอะไรครับผมก็เพิ่งมาครั้งแรกก็รีวิวมาฝากเพื่อนๆอัปเดตนะเขาบอกว่าเลี้ยวขวาเนี่ยบ้านคลองด่าน ผมมาจากพิษณุโลกนะตรงไปจังหวัดตากแล้วตอนนี้ ถ้าตรงไปอำเภอศรีสำโรงครับตากก็ตรงไปครับ อ๋อแยกนี้ก็เรียกว่าคลองด่านครับท่านผู้ชม สี่แยกคลองด่าน อันผมจบคลิปตรงนี้แล้วกันสี่แยกคลองด่านจากแยกโค้งตานก ทางเข้าสุโขทัย